สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ อยู่ ที่สุรินทร์อยู่ครับ วันนี้ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้อ่านเรียบร้อยละ ได้ประมาณครึ่งหน้า เอ้ยไม่ใช่ครึ่งหน้า ครึ่งเล่ม ผ่านไปละหนึ่งครึ่งเล่ม น่าจะประมาณพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะจบครับ ก็ ส่วนหนึ่งในตอนช่วงนี้ผมจะมีกิจวัตรหรือว่า นิสัยอันหนึ่งที่ปลูกฝังตัวเองขึ้นมาจริงทำมานานแล้ว แต่ก็ เอามาลงในช่องทางของสื่อสังคมออนไลน์ พวกโซเชียลมีเดียคือเรื่องของการเขียนเขาเรียกว่าความตั้งใจประจำวัน หรือว่า intention ภาษาอังกฤษ intent ก็เหมือนกับว่ามันทำให้เข้มข้นเนาะอะไรที่เราอยากจะเข้มข้นมากในวันนี้ อย่างเหมือนเราดื่มสมมติดื่มกาแฟรสเข้มวันนี้คืออะไรนะอย่างเช่นวันนี้มันมีวิธีการหลายวิธีเนาะแต่วิธีหนึ่งที่ผมมักจะใช้เลยคือ เอาส่วนที่เป็นคุณสมบัติที่เรารู้สึกว่าวันนั้นเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกมัน pop up หรือว่ามันเด้งขึ้นมาเองโดยธรรมชาติจากอันเนื่องมาจากอาจจะเขาเรียกว่าการผุดบังเกิดภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า intuition คือปัญญาญาณนะครับ คือเหมือนกับสิ่งที่มันมีอยู่ในธรรมชาติมีอยู่แล้วครับแต่ว่ามันมีอะไรที่บางอย่างที่ส่งมาถึงเราอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าวันนั้นนะวันนี้เราอยากจะเน้นเรื่องนี้อย่างวันนี้ผมก็ตั้งในเรื่องของการ contribute ก็คือการเหมือนกับว่าแบ่งปันออกไปนะครับ ในทุกวันตั้งมาอยู่แล้ว เช้าตั้ง เย็นก็มาทำการให้ความชื่นชมกับตัวเองเนาะคือเหมือนกับ การให้การเชียร์ตัวเองนั่นแหละจะว่าไปแล้ว คือเราทำแล้วทำได้แค่ไหนให้คะแนนตัวเองสิ แล้ว มีอะไรในเรื่องนั้นที่เราน่าจะทำเพิ่มขึ้นได้อีก เพื่อให้มันมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น หรือว่าให้คะแนนดีขึ้นนั่นเอง และมีอะไรที่เราควรทำไปแล้ว ควรทำให้น้อยลงผมว่ามันจะทำให้คะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือว่ามันมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเนาะแล้ววันนั้นได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ เอามาทำบนสื่อที่เป็นสังคมออนไลน์นะครับ ก็ทำต่อเนื่องมาจะมีวันที่หยุดไปนะบางวันที่หยุดไปเพราะอยากจะเป็นวันพักนะครับ ก็ อันหนึ่งที่ผมได้อ่านนะเนื่องจากเป็นคนที่ค่อนข้างชอบในการอ่านนะครับ ในการเรียนรู้เนาะก็ ผมเห็น หนังสือเล่มนี้ อาดัมแกรนต์นะครับ เขียนนะฮะเขียนให้เหมือนกับให้เป็นคำนิยมสั้นๆว่าเนี่ยครับข้างหลังเนี่ยตรงนี้นะครับ ว่าถ้าคุณอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆให้ได้ผลดี หนังสือเล่มนี้คือคำตอบเนาะ ผู้เขียนเนี่ยสกอตนะฮะเอชยังนะก็จะเป็นเขียน Get Better at Anything ตรงนี้ครับ คือถ้าภาษาไทยเขาก็ใช้หัวว่าวิชาพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะผมอ่านดูแล้วทำนองจะเป็นคล้ายๆว่า เราสามารถที่จะดีขึ้นได้ในทุกๆเรื่องนะครับ อันนี้คือ key message หรือว่าข้อความหลักที่เล่มนี้ส่งไว้ เป็นนักเขียน หนังสือขายดี The Wall Street Journal Bestseller นะครับ บอกว่า 12 กฎของการเรียนรู้ยุคใหม่ที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นในทุกๆเรื่องนะครับโดยประมวลโดยภาพรวมของหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกว่า คนเราจะ พัฒนาตัวเองได้ดีและต่อเนื่องเนี่ยมาจาก 3 เรื่องนะครับ3เรื่องนี้มีอะไรบ้าง เรื่องที่ 1 คือ เราได้ดู หรือได้เห็นหรือได้ประสบการณ์ตรงนะครับจากสิ่งที่เราสนใจอันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่ 2 คือเราได้ทำครับได้ลองทำเรื่องนั้นน่ะได้ลองทำมันดูกับตัวเองนะผ่านประสบการณ์ของตัวเองเลยนะครับ เรื่องที่ 3 คือเรารับข้อมูลป้อนกลับ ที่จะทำให้เราเห็นแง่มุมที่ทำให้เราทำได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับที่ ผู้เขียนเนี่ยได้เขียนไว้เนี่ย มันมีรายละเอียดอยู่พอสมควรเนาะแต่มันทำให้เขาได้สามารถที่จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องอะไรที่มันมีความท้าทายนะครับเขาสามารถทำได้ดีมากในเวลาเพียงแค่1ปีเท่านั้นเองนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับ ผมก็จะบอกว่าโดยส่วนตัวผมมีความเชื่อเกิดจากเป็นเรื่องภายในนะครับ ในมุมของตัวเองนะที่เป็นนักเรียนรู้ แล้วก็ปฏิบัตินะครับ เพราะเชื่อว่านะครับ มีความเชื่อคือมั่นใจว่าการที่เราได้รู้ในทางที่ถูกต้องหรือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยแล้วเราได้ไปทำ วิธีคิดที่ดีมันก็จะทำ มานำเรามาซึ่งวิธีการที่ดี และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีนะครับดังนั้นแล้วได้ลองศึกษาแล้วเอามาทำดูมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีในแทบจะเรียกว่าในทุกด้านนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมอยู่ในอาชีพของ consultant หรือที่ปรึกษาทางด้านการพัฒนากลยุทธ์การจัดการองค์กร สู่ความเป็นเลิศเนี่ยได้เป็นระยะเวลาถึง 30 กว่าปีนะครับ ผมไม่ได้มีอาชีพอื่นเลย มีอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เลี้ยงตัว บางคนก็บอกว่าเห็นผม ไปบรรยายไปอะไรรู้สึกมีพลังมีความสุขมีอะไร ผมบอกว่าอันนั้นเนี่ยคือเป็นเหมือนผมใช้เรียกว่าเป็น hobby ก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ผมรู้สึกดีเมื่อผมได้ไปแชร์ หรือไปแบ่งปันไป contribute ในเรื่องที่ตัวเองมีประสบการณ์ หรือว่าได้ พอรู้ในมุมของตัวเองนะครับ ในมุมของการไปใช้ในประสบการณ์ตรงในองค์กรต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นก็เป็นทำให้มีพลังเนาะแต่ที่ทำมาหาเลี้ยงชีพคือมาจากความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้เป็นทุนนะครับ แล้วก็มาเปิดเป็นเดลิทกรุ๊ปซึ่งบริหารอยู่ทั้งหมด 3 แบรนด์ที่บอกไปแล้วนะครับ แบรนด์ 10X Consulting เน้นในเรื่องของการพัฒนากลยุทธ์การบริหารการจัดการองค์กร เพื่อให้องค์กรนี้เป็นเลิศ เรามีภารกิจที่เป็น Mission to the Moon นะครับ คือ พาแบรนด์ไทย ไปแบรนด์โลก 10x เราไปแล้วนะครับเรา ต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันทำได้จริงที่2 Life Alignmenter ก็เป็นแบรนด์ที่เน้นในเชิงของการพัฒนาศักยภาพข้างในนะครับเน้นเรื่องของการโปรแกรมการสั่งจิตใต้สำนึกนะครับคนเราใช้ศักยภาพไม่ถึง 7% เลยครับ 3-4% ด้วยซ้ำไปนะเราสามารถเคาะ ปลุก พลังศักยภาพให้เราขึ้นมาได้ใช้ได้เต็มที่ได้ แล้วก็การทำให้คนเนี่ยมีวิธีคิด โดยกระบวนการที่เราเรียกว่าการปรับความคิดปรับเรื่องของภาวะอารมณ์ปรับในเรื่องของภาษาและการสื่อสาร สู่ การที่ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยที่มันสามารถที่จะ สร้าง คุณค่าที่เพิ่มขึ้นทั้งกับตัวเราเองกับคนอื่นได้กับทีมได้กับองค์กรได้อันนี้คือเน้นภายใน แบรนด์ที่3OKR Academy Thailand เน้นในเรื่องของการกำหนดเป้าที่ชัดวัดได้จริงแล้วก็อิงผลลัพธ์อย่างเป็นระบบนะครับเรามี Official Partner อยู่กับ สถาบันแล้วก็ชุมชนที่เป็น Expert ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต่างๆทั่วโลกเลยเราก็เน้นในเรื่องของการทำยังไงก็ตามนะครับ ให้ คนนี้เกิดอาชีพอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นอาชีพที่พึ่งตัวเองได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อไปยังลูกหลานได้ด้วยอันนี้เป็นกิจการเพื่อสังคม ที่บริหารโดยเดลิทกรุ๊ปนะครับก็เล่าเรื่องนี้หนังสือเรื่องนี้ให้ฟัง คร่าวๆแล้วก็ปิดท้ายครับปิดท้าย จะบอกว่า PR มันก็ไม่เชิงนะคือจะเรียนว่าอย่างนี้ครับหนังสือ ล้มให้เร็วสำเร็จให้สุด FailFastSucceedMore ตรงนี้ครับที่เขียนมาจากประสบการณ์ในงานที่ปรึกษามากว่า30 กว่าปีเนี่ยครับ endorse นะครับให้คำรับรองโดยโรเบิร์ตดิวนะครับแล้วก็อีกหลายหลายคนทั้งในประเทศต่างประเทศ ในนี้ครับผม ลองประเมินประมวลมูลค่าของการ ได้ลงทุนตัวเองได้เอาความรู้ไปใช้จริง ได้รับโอกาสจากคนที่มี เขาเรียกว่าให้ความไว้วางใจให้เขาไปพัฒนา ตัวเขาเองในฐานะของผู้นำทีมผู้นำองค์กรหรือว่าจะเป็นตัวทีมเองต่างๆแล้วองค์กรที่ตั้งแต่ขนาดจิ๋วจนถึงขนาดใหญ่มากนะครับก็ ผมเอาเฉพาะส่วนที่ผมเป็น ความรู้ที่ผมลงทุนแล้วเอามาอยู่ในนี้ครับ ตะกี้ก็คุยกับหลานชายว่า ตอนแรกไม่เคยรวม ตัวเลขเลยว่า มูลค่ามันเท่าไหร่นะครับจากการแค่ว่าเรียนรู้ไม่รวมถึงเวลาอะไรนะครับก็หลานก็ถ่ายมาครับก็บอกว่ารู้ได้ยังไงนะ ก็ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่า ทั้งหมดที่เกิดมาเป็นเล่มเนี่ยครับในนี้ทั้งหมดนะครับมูลค่าทั้งหมดเนี่ยที่ลงทุนไป คือ4 ล้านประมาณ4,800,000 บาทนะครับดังนั้นแล้วก็ ในนี้จะบอกครับบอกว่า สิ่งที่เรา จะเห็นจาก การที่มี องคาพยพหรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องที่เป็นทำให้สำเร็จให้สุดได้มันไม่ใช่แค่องค์กรนะครับน่าจะบุคคลทีมหรือองค์กรเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดในนี้ครับดูได้ มีให้แทบทั้งหมดแล้วก็ทำ คั้นกะทิครับ ถ้าเป็นอดีตนายผมนะอาจารย์สุวรรณเหรียญสวภาคที่สถาบันเพิ่มทำงานนะอาจารย์สุวรรณจะไม่เคยปล่อยอะไรไปง่ายๆเลยครับขนาดผมว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมเข้มข้นมากกับสิ่งที่ผมต้องทำให้เกิดผลลัพธ์นะ เจอท่านอาจารย์สุวรรณเนี่ย ท่านได้พูดคำเดียวมันยังไม่สะเด็ดน้ำบ่อย นะครับคำว่าสะเด็ดน้ำเนี่ยคือหมายความว่าคั้นมาแล้วครับนะอยู่ในนี้ ครับ ส่วนที่2ครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะครับเล่มนี้นะเล่มที่พูดถึงเรื่องของวิชาพัฒนาตัวเองที่ทำได้ที่ใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรครับเขาพูดถึงเรื่องของการที่อย่างที่2ครับเป็นเรื่องของการที่เราต้องทำถูกไหมครับทำที่ว่าเนี่ยคือต้องมีความชัดเจนในกระบวนการในการทำนะครับในเล่มนี้ครับ FailFastSucceedMore ล้มให้เร็วสำเร็จให้สุดเนี่ย พูดถึงเรื่องของการ mentor คือเป็นมีพี่เลี้ยงหรือว่าเราเป็นคนที่จะต้องไปเรียนรู้จากพี่เลี้ยงนะก็จะบอกถึงกระบวนการทั้งหมดเลยครับของการที่เราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วนะครับแล้วก็การเรียนรู้ให้เร็วเนี่ยครับมี process อะไรมีขั้นตอนกระบวนการที่สำคัญคืออะไรแล้วเราจะทำยังไงให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีได้นะครับเพราะการ mentor เนี่ยจะทำให้เราทั้งคิดได้ คิดได้ด้วยคิดเป็นด้วยนะครับแล้วก็ทำเป็นอีกต่างหากครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์ด้วยนะครับซึ่งเราต้องการแบบนี้ครับ ในเวลานี้ในเวลาที่สภาพแวดล้อมและเวลามันกระชั้นมันจำกัดเราต้องการ สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ในระยะเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับอย่างที่3ละนะครับที่3ในหนังสือเล่มนี้พูดถึงอะไรพูดถึงเรื่องของการ มีเรียนรู้ตัวเองคือมีข้อมูลป้อนกลับที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นในนี้ก็มีพูดถึงเรื่องของการอะไรครับการให้ข้อมูลป้อนกลับการรับข้อมูลป้อนกลับที่เราเรียกว่า feedback feed forward ก็คือทั้งย้อนกลับด้วยทั้งไปต่อข้างหน้าด้วยนะครับ ในแต่ละบทแถมยังมี เขาเรียก เป็น self mentoring นะครับโดยภาษาทางวิชาการเนาะแต่คำถามคือก็คือคำถามเพื่อการที่จะได้ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเราจะ เป็นพี่เลี้ยงให้ตัวเราเองอะจากการใช้หนังสือเป็นพี่เลี้ยงอะนะ my book as a mentor เนี่ยได้ยังไงนะครับแล้วมีอะไรบ้างที่เราได้ reflect ตัวเองเพราะมันมีใครที่จะรู้ดีเท่าตัวเราเองเท่ากับตัวเราถูกไหมครับนั้นแล้วในนี้จะทุกบทเลยครับจะมีแบบนี้ให้เนาะ ตัวนี้ บอก เคล็ดลับทั้งหมดแล้วนะครับที่เหลือคือเหลือเอาไปทำแล้วก็ มีคนที่ กรุณาได้ให้สะท้อนมุมมองจากการอ่านจริงๆนะครับทั้งเล่มเนี่ยทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยร่วม 20-30 คนแค่อ่านเฉพาะผู้ที่เขาใช้คำว่าคำนิยมจริงๆแล้วคือการสะท้อนมุมมองจากการอ่านทั้งเล่ม แล้วก็มาประมวลให้เห็นนะครับว่าในเล่มนี้ถ้าเป็นแง่มุมของประสบการณ์ของคนหนึ่งท่านเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่าผมด้วย 40-50 ปี ท่านมองว่าท่านได้อะไรบ้างแค่อ่านเฉพาะส่วนนี้ครับก็คุ้มค่าแล้วครับ ก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ action ที่ต้องมีเลยก็คือว่า ในร้านหนังสือทั่วไปจะมีวางจำหน่ายนะครับหรือจะที่ Wishbook นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ตัว ลิงก์ของเว็บไซต์ในการสั่งซื้อให้นะครับ หรือจะมีช่องทางอื่นๆอย่างเช่น Shopee อย่างนี้ครับก็อาจารย์ธนสิทธิ์อาจารย์ออสเนี่ยหนึ่ง ในผู้บริหารของเดลิทกรุ๊ปเราก็เคยรีวิวไว้แล้วเนาะเดี๋ยวยังไงผมลองดูผมใส่ไว้ที่คอมเมนต์ให้นะครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่ ช่วยให้เราประหยัดเวลาได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ Get Better at Anything ตัวนี้เป็นเครื่องช่วยยืนยันนะครับให้เราได้เห็นว่าจริงๆการเรียนรู้การทำให้ดีขึ้นเนี่ยมันทำได้และมันทำได้จริงด้วยและมันได้ผลลัพธ์จริงด้วยแล้วเขาก็ตัว Scott S. Young เนี่ยพิสูจน์มาแล้วนะครับรายละเอียด พรุ่งนี้ถ้าอ่านจบ อีกครึ่งเล่มนะครับผมจริงๆผมเพิ่งได้มา เมื่อวานนี้เองตอนช่วงเย็นนะครับเนื่องจากเป็นคนชอบอ่านครับดังนั้นก็ผมจะอ่านเร็วมากครับก็ ถ้าจบภายในสัปดาห์นี้คงมีโอกาสมาเล่าเล่มนี้ให้ฟังนะครับพร้อมกับบอกว่าในเล่มของ FailFastSucceedMore เนี้ยเรามีอะไรที่เราดึงมานะครับแล้วมันมีประโยชน์กับเรายังไงมันทำให้เราดีขึ้นยังไง